อะไรของจิ๋ว เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวดิมึงแปรงฟันยังเนี่ยมันเรียนน่ะ ดูดู ทำไมเนี่ย อันนี้คือตื่นเช้าแล้วกินข้าวแล้วนะแต่ว่าข้างล่างฝนตกหนักปลาเขาก็เลยเอาจิ๋วขึ้นมาส่งเอาจิ๋วขึ้นมาส่งเนี่ยอืม อืม ใช่ป่ะเอาจิ๋วขึ้นมาส่งใช่ไหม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  ใช่ไหมพี่เพลิร์นน่ะพี่เพลิร์นอยู่ไหน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาจะหลิวมาส่ง จิ๋วมาส่ง ลุกขึ้นแม่เก็บที่นอนก่อนเร็วไปไหนคนเก่งไปนอนรอตรงไหนคะไปนอนรอตรงไหนคะ ป่าไปนอนรอแม่เก็บที่นอนก่อนเก่งมากจิ๋วอะลุก จิ๋วลุกให้แม่เก็บที่นอนก่อน จิ๋ว จิ๋วไม่รู้จักคำนี้ <laughs> จิ๋วลงไปตอนเช้ากับป้าไม่เคยอยู่ข้างล่างเคยอยู่แค่ช่วงเด็กๆจิ๋วแม่จะเก็บที่นอน แม่จะเก็บที่นอน โอ้ยทำไมมานั่งทำหน้าแก่ใส่แบบนี้เนี่ย เนี่ยถอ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 ย ถอย ถอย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 แม่จะกลิ้งพื้น เร็วๆถอย ถอย ถอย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  ยังอีกยังอีกตอนเด็กๆมันสู้อะเนี่ยมันเล่น มันไม่เล่นเลยเนี่ย ไม่เล่นเลย ไอ้จิ๋วมันกลัวเครื่องดูดฝุ่นค่ะ โยนิ่งๆนั่งลงนิ่งๆหันขา คอยนิ่งๆนั่งลง นั่งลงคอยเออ นั่นแหละ ยังไม่เลิกกลัวอีกเหรอ ยังไม่เลิกอีกเหรอเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย โอ้ตายละ แต่ละอย่าง แม่เก็บห้องเสร็จแล้วอุ๊ย พี่เพลินตื่นหรือยังคะ พี่เพลินพี่เพลินตื่นหรือยัง ฮะไหนเงยหน้าดิ พี่เพลินคนสวยหันษา หันษา นี่ฟังแม่ ฟังแม่เดี๋ยวแม่ให้ขนมนะเดี๋ยวแม่ขอถ่ายภาพนิ่งก่อนนะแล้วแม่จะให้ขนมเด็กๆนะไม่ต้องทำอะไรเลยมากกว่านี้โอเค ว่าฝนมันตกแม่ทำคลิปอยู่แม่ไม่ได้เรียกเสียงเสียงแม่คุยในคลิปเข้าใจป่ะแม่ไม่ได้เรียกจิ๋วมาทำอะไรอันนี้คือฟ้าร้องนะฟ้าดังมากแม่โอ๋ต้องปิดคอมอ่ะไม่กล้าเปิดกลัวมันเปี้ยงลงมาเนาะยังเป็นคนหัวโบราณอยู่ที่ต้องแบบถ้าฝนฟ้าแรงๆเนี่ยต้องปิดคอมใช่ไหมไปพี่เพลินอยู่นู่นค่ะนี่พี่เพลินอยู่ตรงโน้นอากาศเย็นแบบนี้ต้องนอนวันนี้อยู่บนบ้านตั้งแต่เช้ากันแล้วค่ะพาลงไปฉี่เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาเพราะว่าข้างล่างมันฉ่ำมากมันแฉะมากแฉะมากไปมาก่อนอีกแล้วมาก่อนอีกแล้วมาก่อนหลายรอบแล้วทำไมมันหิวข้าวนักหรือไงฮะฮะพอกันเลยเมื่อกี้นอนสุมหัวกันเลยพี่น้องเออเออน่ะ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 งับแม่งเลยลูกงับแม่งเลยลูกมันแกล้งหนูหนูยิ่งหิวข้าวอยู่เฮ้ยหันไปหันมาก็ไม่พ้นลงมาไอ้นี่กันหยุมหัวกันดูดูอ่ะไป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 เดี๋ยวพี่เพลินต้องมัดก้นก่อนอย่าเพิ่งเออโอ๊ยอืมไปเลยน่ะเอาไม่ให้ไปแล้วนะไปเลยพี่เพลินกับเขาเพิ่งกินข้าวอิ่มขึ้นมาจิ๋วก็เพิ่งกินข้าวอิ่มขึ้นมาแน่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 เดี๋ยวก็ได้อ้วกแตกกันสบายตัวแล้วไงเช็ดตัวแปรงขนอะไรเรียบร้อยก็อยากจะเล่นเพราะว่าแม่เอาขึ้นเร็วข้างล่างมันแบบแฉะชื้นเอาขึ้นมาตั้งแต่ห้าโมงครึ่งเบาๆเล่นกันเบาๆนะเบามากเบามากดูนี่เบาที่สุดเฮ้ย ดีดพุง ดีดพุงมันเลย ดีดพุงมันเนี่ย เนี่ย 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 โอ้ย พี่เพลินเขานอนไม่ใช่หรอ พี่เพลินเขานอนไม่ใช่หรอ แล้วใครรื้อของไว้เกลื่อนเลยตุ๊กตา ฮะ น่ะ อันนี้แม่โอยกมือนะ เดี๋ยว ดูดิเนี่ย ทั้งตบ ทั้งกัดหูเขา น่ะ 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 เล่นกับเขาดีๆหน่อย เดี๋ยวเหอะเซ็งไงโดนแม่ดุ ขุดหางหดเลย ถ้าเป็นพี่เพลินขุดพี่เพลินเขาจะหางชี้ ชอบแกล้งพี่เพลินอ่ะ ฮะ ทำไมชอบแกล้งพี่เพลินอ่ะ ไม่รักเขาหรอ ไม่รักเขาหรอ ฮะ เล่นกับเขาเบาๆ เข้าใจป่ะ เข้าใจไหมลูกหมา เออ นะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแท้ไอ้นี่อยู่ แก๊บแก๊บเนี่ย แก๊บแก๊บเนี่ย เออ ทำภารกิจก่อนนอนกันหมดแล้ว ฉี่แล้ว ฉี่แล้ว อึแล้ว เช็ดตัวแล้ว อ่ะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วจะหลับแล้ว <laughs> อ่ะ พี่เพลินอยู่นี่นะคะ ไปดูพี่เพลินกัน นี่ นี่ เดี๋ยวต้องลุกให้แม่เอาผ้าไปสลัดขนออก เราก็จะได้นอนกันแบบสบายสบาย ไม่มีขนฟุ้งใส่หูใส่หน้าใส่ตานะ นะ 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 <laughs> คอยแย่นะ แย่แคลหน่อย ลูกง่วงกันหมดแล้วค่ะทุกคน อ่ะ แย่แคลหน่อย แย่แคลหน่อย เออ อุ้ย ไม่ไหวกันแล้ว มันเล่นกันไปแบบ ชุดใหญ่แล้วค่ะ นี่ จิ๋ว จิ๋วนอนดูทีวีนะ ไม่หลับ ไม่หลับ จิ๋วชอบดูหนังจีน <laughs> ชอบดูฟุตบอล ชอบดูหนังจีน ชอบดูหนัง หนังสารคดีสัตว์ต่างๆ อ่ะ โอ้ย ดูคางเหนียง โอเค งั้นนอนนอนลูกนอน โอเคจ้า นอนดีนะจ้า ลาฝันดีนะจ้า ฝันดีนะจ้า นี่